สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะครับ กลุ่มผมจะออกมานำเสนอโครงงานเรื่องจักรยานขูดมะพร้าว two in one นะครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับหนึ่งนายกิติศักดิ์หอมฉุนนะครับสองนายจิรพัฒน์พรหมทองและผมนายปรีชามุกศรีครับ
อุปกรณ์ของโครงงานชิ้นนี้นะครับหนึ่งจักรยานเก้าเก้าครับสองกะละมังสามหัวปั้นนะครับ สี่เหล็ก เหล็กที่เหลือใช้นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ คือหนึ่งช่วยลดพลังงานไฟฟ้าสองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สาม ช่วยลดช่วยออกกำลังกายครับสี่ช่วยขูดมะพร้าวได้สองแบบ
ครับครับวิธีใช้นะครับกลไกนะครับคือหนึ่งใช้แกนหมุนครับตรงเฟืองนะครับสอง สองใช้การปั่นนะครับสามแล้วก็วิธีการใช้นะครับใช้คนหนึ่งคนมาปั่นใช้สองคนมาขูดนะครับวิธีการทำนะครับหนึ่งเราใช้จักรยานเก่าๆนะครับมา มามาเอาล้อออกนะครับสองนำเหล็กที่เหลือใช้มาออกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็สามนำ นำลูกปืนที่นำลูกปืนที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาออกทั้งสองด้านนะครับสี่แล้วก็นำแกนเปล่าๆ
ตั้งตั้งสูง
แกนเปล่าๆมาวาง มาวางนะครับสองก็ออกแล้วก็สามก็ทำกระมังวางนะครับแล้วก็ใช้หัวขูด หัวขูดสองหัวนะครับหัวขูดอันแรกคือหัวขูดแบบ แบบคั้นกะทินะครับหัวขูดอันที่สองคือหัวขูดแบบ แบบขูดมะพร้าวนะครับขูดขูดอันนี้ทำขนม ขนม การทดลองสิ่งประดิษฐ์นะครับโครงงาน
ขนมมะพร้าวแก้วนะครับ
ที่ใช้ก็คือหนึ่งใช้คนหนึ่งคนนั่งสองใช้สองคน สองคนขูดมะพร้าวสองข้างนะครับมะพร้าวแก้วมะพร้าว นะครับ
นะครับ
คือการทดลองสรุปคั้นคั้นที่คั้นมะพร้าวกะทิและมะพร้าวมะพร้าวฝอยนะครับสรุปการคั้นได้จริงนะครับแล้วก็ใช้ทดลองได้จริงนะครับ
ประมาณกินได้นะครับ
กลุ่มผมขอจบงานแค่นี้ขอบคุณ